สวัสดีครับ พบกับพวกเรารายการ H I P Crew ผมกอกล้องบ้องเท่านี้และ
อโอ๊ตบ้องเบอร์เริ่ม
ครับผมวันนี้เรามีกิจกรรมพิเศษก็คือจะพาน้องๆที่ฝึกงานนะครับ ไปกินเลี้ยงกันเพื่อเป็นปาร์ตี้เซอร์ไพรส์หลังจบงานนะครับผมแล้วก็
เอ้ยมันมีแค่นี้เหรอวะ มันก็ต้องแบบมีพิเศษกว่านั้น เพราะวันนี้ก็แบบเป็นวันแบบให้กับคนที่พิเศษเลยครับ วันนี้ก็เป็นพี่ส้มครับผมพนักงานที่อยู่กับเรามานาน
อืม
ใช่ครับ
กราฟิกมือตำนานคนหนึ่งเลย
มือตัดนานใช่ครับ ก็อย่างว่านะครับงานเลี้ยงยังไม่วันเลิกครับ
ครับผมเดี๋ยวจะเป็นยังไงไปรอชมกันเลยครับ
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ร้าน KOBQ แล้วนะครับผม ซึ่งร้านตรงนี้แนะนำเลยนะครับว่าอยู่ตรงนิมมานซอยสิบเอ็ด ตรงข้ามกับธนาคารธนชาติเก่านะครับเยื้องๆกันแล้วผมจะเป็นตึกสวยๆ
สำหรับวันนี้นะฮะที่เราบอกว่าจะพาพนักงานมาเลี้ยงเนื่องในงานเอ่อน้องฝึกงานฝึกงานจบนะครับผมแล้วก็เลี้ยงพี่ส้มด้วย ซึ่งเรามีกิจกรรมพิเศษมาเซอร์ไพรส์ทุกคนตอนนี้ไม่มีใครรู้ว่าเราจะเล่นอะไรแม้แต่ผมเองก็ยังไม่รู้เดี๋ยวไปติดตามดูกันต่อนะครับผมว่าเราจะเล่นกิจกรรมอะไรกันวันนี้ ไปกันเลยครับผม จะมีกิจกรรมมาเซอร์ไพรส์กัน แล้วเดี๋ยวเราจะไปลุยกันเลย ทุกคนยังไม่รู้ว่ากฎคืออะไรนะครับผมไปไปดูกันคนแรกเด็ดมากอ้าวสวัสดีครับ อร่อยไหมครับวันนี้อร่อยไหมครับ อืม อ่าผมมีคำถามง่ายๆครับ H I P ย่อมาจากอะไรครับหนึ่งสองสามโอเคไม่ถูกครับผมอ่าเสิร์ฟน้ำดื่มให้เขาเลยเจอครับผม
กูยังไม่ได้พูดเลย เฮ้ยมันต้องหมดแล้วมันต้องหมดแล้ว
ฮึบฮึบอ่าคนละ อ่าคนละชื่นใจ เป็นไงบ้างครับตอนนี้
เหมาะขนาด
โอเคครับผม คนแรกผ่านไปแล้ว เดี๋ยวเราดูคนถัดไปเลยกำลังหัวเราะหัวโยก พี่ปองใช้อะไรกินข้าวครับหนึ่งสองสามหมดแล้วโอเคเรียบร้อยครับผมเสิร์ฟให้พี่ปองหน่อยครับ เรียกได้ว่าแข่งกันทุกคนเลยนะฮะที่นี่สุดยอดเลย อ่า มาถึงคนถัดไปนะครับพี่เลนปกติกินน้ำด้วยหนึ่งสองหนึ่งสอง
แมว แมว
แมว
อันนี้ไปเรื่อยอ่ะไปเรื่อย
ไอ้เหี้ยคุณปวดหัว อือแค่นี้จิ๊บจิ๊บอ้าววันนี้พี่แบมกินหมูอะไรไปบ้างครับหนึ่งสองสามหมดไปแล้วเอาเสิร์ฟน้ำให้พี่แบมหน่อยเร็ว
ขอบคุณครับ
กินครับกิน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 อึ๊บโอ้โห เรียกได้ว่าจิ๊บจอยแค่นี้จิ๊บจิ๊บ เราไป พี่แจงกำลังกินอะไรอยู่ครับเนี่ยหนึ่งสองสามหมดเวลาแล้ว เอาได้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  ชื่นใจไปอีกหนึ่งคนแล้วนะครับผมคนถัดไปคนนี้คอแข็งมากใครก็ล้มเขาไม่ได้จริงๆใช่ไหมครับพี่บัว
เมาสะกดยังไงอะคะ
โอ้โหครูภาษาไทยเข้าเลยนะครับผมเอ้าพี่เนยใช้อะไรกินข้าวอยู่เนี่ยหนึ่งสองสาม
ตะเกียบ
คนแรกทันน่าเสียดายจริงๆเลยพี่บัวอันนี้หมูอะไรบ้างหนึ่งสองสามหมดเวลาโอ้อันนี้อยากกินนะครับเนี่ยจริงๆอันนี้คืออยากกินรอโซจูมานานเลยคนนี้เชิญเลยครับคุณโอ๊ตเสิร์ฟน้ำให้พี่บัวหน่อยครับผม ไม่ใช่ ขอนะ อ่าสวัสดีครับพี่จูนได้ข่าวว่าเป็นโอ้โหราชินีแห่งวงการบุฟเฟ่ต์วันนี้อร่อยไหมครับ
สุดยอดเลยค่ะ ต้องยกนิ้วให้
มีอะไรอร่อยเป็นพิเศษไหมฮะ
เอ่อสัตว์คอค่ะ
งั้นวันนี้กินกับน้ำจิ้มอยู่กับอะไรครับหนึ่งสองสามหมดเวลาครับผมนี่ช้าง สงสัยคอแห้งครับผม น่าจะคอแห้งนิดนิดนึงฮะนิดนึงนิดนึงจริงๆมีแก้วใหญ่กว่านี้ ฮึบ
เอานิดนึงไม่ใช่เหรอ
เอาเรียบร้อยคอนเทนต์คอนเทนต์ ขอบคุณครับ สวัสดีครับวันนี้อาหารเป็นไงบ้างครับได้กินอะไรไปบ้างแล้วเนี่ยวันนี้นี่ใช้ ไอโฟน รุ่นอะไรอยู่นะครับหนึ่งสองสามหมดเวลาแล้วครับโอ้โหน่าเสียดายจริงๆเลยสงสัยจะคอแห้งอีกคนนึงอ้าวเติมน้ำครับผมชีวิตจะได้รื่นรมให้รู้ว่าแข็งแค่ไหน
อะไรแข็ง
ฮะส่งคืนไปไม่ถูกเลยปึ๊บปึ๊บจิ้มจิ้มนิดนึงอ้าวถูกใจหมดแก้วเอเอาละฮะวันนี้เราก็ถึงพระเอกของงานนี้กันแล้วคือน้องๆฝึกงานนั่นเอง สำหรับวันนี้เป็นยังไงบ้างครับไปก่อนเพื่อนเลย
ไปไหนครับ
ฮะ
ไปไหนครับ
เรียบร้อยไปข้ามครับผมข้ามไม่ให้ความร่วมมือเลยฮะอ้าวคุณน็อตครับผมวันนี้กินอิ่มหรือยังครับตอนนี้
ขอกินเลยได้ไหมครับขอกินเลยได้ไหมครับ
ฮะ ขอกินเลยได้ไหม มือเสิร์ฟเรานี่ไวเกินนะฮะเอาซัดก่อนครับ อ่าไปแล้วหนึ่งคนแต่อันนี้ไม่เกี่ยวกับกิจกรรมนะฮะถ้ามีกิจกรรมก็เดี๋ยวอีกรอบนึง
ไม่ไหวแล้วครับ
นะครับผมอ่าทีนี้จะขอถามว่าน้องยุ่งวันนี้ใช้อะไรกินข้าวครับหนึ่งสองสามอุ้ยยังไม่ตอบทัน เสียดายจริงนะอ่ะมาถึงคุณน็อตบ้างแล้วคุณน็อตอันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับหนึ่งสองสามหมดเวลาไม่ทันไข่มาครึ่งเดียวยังไม่ถูกนะฮะขออีกแก้วหนึ่งครับผมแก้วสุดท้ายแล้ววันนี้ เฮ้ย ได้เหรอ อ้าวอันนี้ก็ไม่นับเหมือนกันนะฮะถ้ามีกิจกรรมก็โดนอีกหนึ่งแก้วเหมือนกันขอให้คุณน็อตหน่อยฮะฮึบอ้าวเดี๋ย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 วหมดโควต้าแล้วครับฝั่งนั้นหมดโควต้าปุ๊บอ่าชื่นใจทีนี้เดี๋ยวไปดูไอติมกันต่อเลยใช่ไหมครับกัส
ใช่ครับ
อ่าโอเคไอติมอันนี้เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยหนึ่งสองสามไม่รู้อ่าโอเคข้อหาที่ไม่รู้ว่าอันนี้คืออะไรนะฮะกินครับผมกินเครื่องดื่มหรือไม่กินครับโอเค เอาครับมาถึงตัวเด็ดพระเอกของเราแล้ววันนี้เรียกได้ว่าเป็นดาวเด่นที่คอแข็งที่สุดแล้วในบริษัทนะฮะโอเควันนี้คุณกัสกินอะไรไปบ้างแล้วครับ
กินหมูครับผม แล้วก็ไข่ตุ๋นครับ
ไม่ได้กินไก่เลยเหรอครับเอาไก่ไหมเดี๋ยวพี่สั่งให้โอเคน้ำจิ้มอันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับหนึ่งสองสามหมดเวลาคิดนานยังไงกับน้ำจิ้มแจ่วเนี่ยเฮ้ยแบ่งให้เพื่อนไหมผมให้สิทธิพิเศษเดี๋ยวเขาไม่ได้กินเลย
มาเลยครับผม เอาก่อนเลยครับ
เดี๋ยวทีนี้เรามาดูต่อที่แก๊งผมสีกันบ้างถึงคราวของพวกเขาแล้ว test test เสียงก่อน test เสียงก่อนตอนนี้เราอยู่กับหนึ่งเทพเจ้าแห่งแอลกอฮอล์ในบริษัท H I P เลยนะครับผมนั่นเขาก็คือเทพโยนั่นเองครับผมเทพโยนี่คือเหล้าอะไรก็เอาเขาไม่ลงจริงครับนอกจากลิฟต์ที่จะเอาเขาลงได้อ้าวสวัสดีครับพี่โย
ครับสวัสดีครับ
เนื่องในวโรกาสที่เขาเป็นเทพแห่งแอลกอฮอล์นะฮะเราจะเสิร์ฟพิเศษเป็นนมเปรี้ยวนะฮะโอเควันนี้พี่โยจะได้กินนมเปรี้ยวรู้สึกไงบ้างฮะ
ดีใจครับเหมือนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งครับ
คิดถึงตอนเป็นเด็กนี่คือกินนมเปรี้ยวตั้งแต่เด็กเลยนะฮะเนี่ยวันนี้ผมมีคำถามง่ายๆมาถามผมไอ้สีเขียวนี่เรียกว่าอะไรครับหนึ่งสองสามหมดละผิดครับพี่จู้ครับผมเอาให้กินหน่อยครับผมเห็นชัดๆเลยนะว่าที่จู้สีเขียวเนี่ย
พริกครับ
อืมมีปากสั่นเล็กน้อยเป็นไงบ้างฮะคิดถึงตอนเด็กอีกครั้งไหมครับ
ยาคูครับยาคู
เอาอยาก อยากคูบูดอยากคูบูดด้วยโอ้ย อันนี้เป็นต่อไปจะเป็นคุณรุจินะฮะพร้อมหรือยังครับผมวันนี้มีไข่ดาวมาที่หัวด้วยกลัวกินไม่อิ่มนะฮะก็เลยพกไข่ดาวมาด้วยวันนี้โอเคครับผมวันนี้เห็นวอร์มดู Netflix เกี่ยวกับหมูย่างเนี่ยมาตั้งแต่เมื่อตอนเย็นแล้วเป็นไงบ้างครับ
มันคือความรักค่ะ
โอ้โหมันคือความรักแล้วรักนี้เรียกว่าอะไรครับหนึ่งสองสามหมดเวลาไม่ใช่อันนั้นสันคอนะครับน่ะเห็นชัดๆเลย
สามชั้น นะ
มาฮะปึ๊บ อืมคนละชื่นใจ เอามีขึ้นคอขึ้นหน้าเล็กน้อย
วายุ
ตี เอาละฮะต่อไปจะเป็นคู่หูดูโอหัวทองใครจะแข็งกว่าใครเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมถ่ายแพนกล้องไปเลยครับผมนี่คู่หูดูโอหัวทองนะครับผมอันนี้เป็นพี่เอิญแล้วก็พี่เลนะครับผมวันนี้กินข้าวอิ่มกันหรือยังครับตอนนี้
เชียร์เชียร์
เชียร์ อึ๊บอ่า เรียบร้อยคือมีอะไรจะแจ้งนิดนึงครับพอดีเมื่อกี้ผมให้คิดเฉยๆเนาะแล้วนี้ก็ยื่นให้กินเฉยๆไม่มีอะไรแต่ว่าต้องตอบอีกรอบนึงนะ
ทำไมโดนเบิ้ลวะ
เออคือผมสืบทราบมาว่าทั้งสองคนนี่อยู่บริษัทนี้ก็ได้ระยะเวลานานแล้วเนาะคงจะเข้าใจอะไรต่างๆดีแล้วเดี๋ยวคราวนี้เราลองมาดูคำถามกันนะครับตัว H ย่อมาจากอะไรครับบริษัทนี้ หนึ่งสองสามหมดเวลาครับผมอืมอาครับผมตัว H ย่อมาจากอืมอานะฮะอ้าวรับไปเลยรางวัลของคนอืมอาให้ซีนกินนิดนึงฮะอ่ะเรียบร้อย อ้าวต่อไปเป็นพี่เลครับผมพี่เลตัว I ย่อมาจากอะไรครับในบริษัท H I P หนึ่งสองสามหมดเวลาไม่ถูกนะครับผมน่าเสียดาย รอด ใช่ครับสนุกมากเลย
เมื่อกี้เมื่อกี้ไม่ใช่อะไรอยู่นะเมื่อกี้คาราบาวเมื่อกี้คาราบาว
คาราบาวเมื่อกี้เป็นคาราบาวนะครับผมโอเคต่อไปเป็นพนักงานหน้าใหม่ไฟแรงสวัสดีครับเนื่องจากเป็นพนักงานใหม่ล่าสุดใหม่ไฟแรงใหม่จนหมูจนสุกตรงเนี้ยขอแนะนำตัวนิดนึงฮะ
ชื่อกระป๋อมค่ะ
คุณพี่กระปอมนะครับผมแล้วอันนี้เป็น
ชื่อหญิงค่ะ
อ่าวันนี้รู้ไหมครับว่าบริษัทจะพามาเลี้ยงอะไรตั้งแต่ตอนแรกครับผม
อ่าไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้เลยนะครับอันนี้
มาเลี้ยงส่งน้องฝึกงาน
มีรู้ไหมครับ อ๋อเลี้ยงน้องฝึกงานนั่นเองเอ่อวันนี้อาหารอร่อยไหมครับถูกใจน้ำจิ้มไหนเป็นพิเศษครับผม
อ่าถูกใจกิมจิค่ะ
อ๋อถูกใจกิมจิแล้วพี่หญิงล่ะครับ
น้ำจิ้มสุกี้
อ๋อน้ำจิ้มสุกี้ถ้าอันนี้น้ำจิ้มสุกี้แล้วอันนี้น้ำจิ้มอะไรครับหนึ่งสองสาม
ซีฟู้ดค่ะ
น้ำจิ้มซีฟู้ดเออพี่กระพรมครับอันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดอันนี้น้ำจิ้มอะไรครับหนึ่งสองสามหมดเวลา
เอาทำไมกูไหม
ได้รับรางวัลนะครับผมตอบไม่ได้ตอบได้นี่อดได้รางวัลนะฮะหนึ่งแก้วหนึ่งช็อตครับผมเชิญครับผมกินเลยครับผม
กินเลยใช่ไหมคะ
อืมวิคอแข็งเอาเรื่องนะครับเนี่ย
เอาเขาไม่แข็งค่ะพอตัว
โอ้ โอ้ยคอนเทนต์นะคอนเทนต์อยู่รอบตัวเราจำไว้ทุกคน โอเคขอบคุณค่ะเอ่อตอนนี้เรามาถึงโต๊ะสุดท้ายกันแล้วนะครับผมเป็นงานเลี้ยงฉลองเพื่อเขาคนหนึ่งเลยนั่นก็คือพี่ส้มนั่นเองกำลังนั่งกดมือถืออย่างเมามันพี่ส้มครับ
นะมันอยู่ไม่ได้อะ
อ่าเล่นเกมอยู่นะครับผมโทษทีพี่แบมกินไปหรือยังครับทุกคน ดังขึ้นอีกยัง
อะไรคะ
พี่แบมพี่แบมยังไม่ได้ดื่มน้ำเลยครับผมวันนี้น้ำเพิ่งลดไปนิดเดียวคอแห้งแล้วอันนี้เรียกว่าซุปเลยครับพี่แบมหนึ่งสองสามไม่ทันแล้วครับอ้าวซุปกิมจิครับผมขอน้ำกิมจิให้พี่แบมหน่อยครับผมอ่าดื่มน้ำสักนิดนึงครับผมเฮ้ยภาพคุ้นๆนะฮะเหมือนกินไปแล้วน่าจะกินไปแล้วนะครับไม่เป็นไรกินอีกรอบไม่เป็นไรมีคนหนึ่งที่พร้อมอยู่แล้วนะครับตอนนี้อันนี้กินอะไรอยู่ครับเนี่ย
แตงโมค่ะ
แตงโมโอ้นึกว่าเนื้อดิบ
พูดแตงโมสามรอบให้ดูหน่อย
แตงโมแตงโมแตงโมคอนเทนต์อยู่รอบตัวเราแตงโมอร่อยไหมครับระหว่างหมูกับแตงโมอะไรอร่อยกว่ากันครับอ๋อ แล้วอันนี้เรียกว่าอะไรครับหนึ่ง สอง สามไม่ทันแล้วครับช้าไปเสี้ยววินาทีมีคนตอบไปให้แล้วเมื่อกี้เป็นตัวอย่างก็ตอบไม่ได้ทำไมครับเนี่ยเอากินกินครับกินกินอย่าเสียเวลาครับจะได้ไปคนอื่นต่อ ฮึบโอ้ยแกล้งเมานิดนึงได้ไหมครับโอ้ยโอ้โหนางเอกละครตอแหลเหลือเกินเดี๋ยวไปที่คนถัดไปกันเลยดีกว่าครับ <coughs> อ่าโอเคพร้อมครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งในพนักงานรุ่นใหม่ไฟแรงนะครับผมวันนี้กินจนหมูหายไปแล้วเนี่ยอร่อยไหมครับวันนี้
อร่อยมากเลย เพราะว่าเป็นของฟรี
รู้สึก โอ้แตงโมสี
แดง
อ่าผักสี
เขียว
เขียวแล้วพันธมิตรสีหนึ่งสองสามหมดเวลาโอเครับไปหนึ่งจอกนะฮะเพื่อความชื่นใจอันนี้เป็นน้ำเปล่านะครับผมฮึบฮึบฮึบอย่าไปดมน้ำเปล่ากินแรงครับสมัยนี้
เหลือง
อึ๊บอือหือสุดยอด เอ่อสวัสดีฮะน้องป อร่อยไหมครับวันนี้อะไรอร่อยสุดครับ
อ่าไก่
โอเคไก่อร่อยสุดหมูไม่อร่อยแล้วครับอันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับเนี่ยหนึ่งสองสามหมดเวลาผิดกระทะครับอ่าขอน้ำเปล่าให้แป้งหน่อยฮะตอบพี่ตอบอะไรก็ไม่รู้เนี่ยกระทะอันเบลเลอร์ไปตอบข้าวโพด ฮึบ อุ้ยตัวนี้แข็งตัวนี้แข็งครับทุกคนอ่าพี่ส้มกินเงียบเลยผมมาถึงแล้วไม่ต้องห่วงผมมาถึงฝั่งนี้แล้วพี่ต้องช่วยผมแล้วล่ะรู้สึกยังไงบ้างครับวันนี้อิ่มอร่อยกันไปแล้วโอ้ดีนะฮะไม่ใช่ดีทำไมดีคือผมมีเกมมาเล่นด้วยนิดนึงคือจะให้พี่ส้มเนี่ยตอบคำถามภายในสามวินาทีอันนี้เป็นคนแรกเลยนะครับที่ผมบอกกฎละเอียดขนาดนี้ถ้าพี่ส้มตอบพี่ส้มจะไม่ต้องกินโซจูนะครับแต่ถ้าตอบไม่ทันพี่ส้มจะต้องกินโซจูเพราะฉะนั้นอันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับหนึ่ง สอง สามหมดเวลาครับผมนี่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 รับนิดนึงครับผมโอ้ยฮึบรสชาติพิเศษจากทางร้านนะฮะเป็นไงครับน้ำเปล่าที่นี่เฮ้ย ช็อตวันนี้ใส่ถ่านมาน้อยครับเออแตะรอบสองเออพริม แม่ขออนุญาตช่วยค่ะได้ครับผมเป็นกรณีพิเศษโอ้โห โอเคนะครับเรามาเข้าสู่กิจกรรมช่วงสุดท้ายกับแขกโคตรอมหาการพิเศษ วี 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 ไอ พี ก็คือพี่บังโดมนั่นเองนะครับผม
พี่กลายเป็นอิสลามตอนไหนอ่ะ
ตอนนี้แหละครับพี่ต้องเป็นให้ผมแล้วคือวันนี้ผมมีกิจกรรมดีๆมาเล่นกับพี่หนึ่งอย่างก็คือผมจะถามว่าอันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับพี่หนึ่งสองสามหมดผิดครับผมอันนี้เป็นแค่กระทะอย่างเดียวนะครับหมูก็ส่วนหมูกระทะก็ส่วนกระทะครับผมเออ
หมูกระทะครับ เทมาเทมา
นี่นี่นี่เลยครับเป็นบีทาเก้นเพื่อสุขภาพให้พี่โดมนะฮะ
เขาบอกว่าคอแข็งเหล้าขาว
คอยาวเน่าเนาะ
คอกระจอกกินไวน์คอสบายกินโค้กคอสกปรกกินได้ทุกยี่ห้อ
เฮ้ย หนึ่งตับเน้นๆนะครับผมแต่ตับนี้แข็งแน่นอนกินอันนี้เข้าไปเอ้าโหเหลือ มี special อยู่ในนี้นะครับผมซัดไปแล้วเต็มข้อ
เหมือนอ้วกเลยอ่ะ
ตับนี้แข็งแน่นอนนะผมยินดีด้วยนะครับผู้โชคดีของเราเอาละครับผมวันนี้กิจกรรมของเราก็จบแล้วขอขอบคุณพี่บังโดมมากเลยนะฮะอ้าวตอนนี้ก็จบกันไปนะครับผมกับกิจกรรมเซอร์ไพรส์พนักงานในงานเลี้ยงส่งของเราในวันนี้นะครับผมสนุกกันมากเลยคิดว่าทุกคนน่าจะเต็มอิ่มกับน้ำใสที่ผมเตรียมให้กันแล้วนะครับผมนี่ต้องขอบคุณมือชงเราเลยเรียกว่ามือทองชงไม่พัก
ชงจนแม่ครับขอบคุณครับ
ได้ข่าวว่าไม่ได้กินเลยคอแห้งไหน test เสียงเลยฮะโอ้ โอ้โหสุดยอดยังไงก็ตามวันนี้ต้องขอขอบคุณที่รับชมมากเลยนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเรานะครับผมกับช่อง H I P Crew นะครับผมขอบคุณมากครับ